สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญที่ถูกเรียกว่าเหรียญหนึ่งเสี้ยวนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวที่ค่อนข้างหายาก นะครับ หายากมากๆเลย มีการเล่นหากันนะครับ มากกว่า1 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งเสี้ยวแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ FC ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านดู นะสภาพเนี่ยอาจจะเก่าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร แต่ก็ พอมองภาพนะครับ ที่เป็นด้านหลังออก ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีครอบครองอยู่ นะครับ ตาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เรียกว่าสยามเทวาธิราชนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของรัชกาล ที่ 5นะครับ เดี๋ยวจะมีข้อความตรงนี้นะว่าจุฬาลงกรณ์นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งเสี้ยวนะครับ ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญของร.5เนี่ย เรียกว่าทรงคุณค่าแล้วก็มีราคาเนี่ยพุ่งพรวดพราดเลย นะครับ ซึ่ง <coughs> เหรียญของร.5เนี่ย ก็ณตอนนี้นะครับมีราคาเล่นหากันสูงถึง1 ล้านบาท แต่จะต้องเป็นเหรียญที่มีลักษณะนะครับ แบบนี้เท่านั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปให้ดู แล้วถ้าคุณยังไม่เชื่อนะครับ ผมมีวิดีโอนะครับ ตัวอย่างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เรียกว่าเป็นงานประมูลแล้วกัน งานประมูลเหรียญ นะครับ ได้มีการประมูลเหรียญนี้จบไปที่2,600,000คร่าวๆนะครับ2,600,000 บาท นะครับ มีการประมูลเหรียญหนึ่งเสี้ยวเนี่ยในราคา2,600,000 บาท ซึ่งถ้าถามว่าหายากไหม หายากมากนะครับ เพราะว่าไอ้บล็อกที่ผม นำเสนอกับเพื่อนๆ FC เนี่ยมันเป็นบล็อกที่ เรียกว่าเป็นบล็อกตัวอย่างนะเป็นบล็อกตัวอย่างแล้วก็เป็นบล็อกที่ หาได้ยากมากเลยนะครับ ซึ่งการจะหลุดออกมา ให้แบบสามัญชนประชาชนคนธรรมดาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมมองว่ามันยากมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีก็ไม่รู้ช่องทางจะขายนะครับ ไม่รู้ช่องทางจะขาย ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ยินดีเอาไปขายให้นะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ แต่ต้องประเมินราคาตามสภาพนะครับ2,600,000เนี่ยพลิกชีวิตเลย2,600,000เนี่ยพลิกชีวิตเลย ถ้าคุณดูคลิปตามที่ผมบอกดูคลิปที่ผมจมเนี่ยสามารถขายได้แน่นอน นะครับ ส่วนใครที่มีเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งเสี้ยวนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักสะสมมือใหม่ที่ เล่นพระแล้วก็เล่นเหรียญเดินตามหาพระหรือเหรียญตามสนามพระเนี่ยเพื่อไปเจอมาสักเหรียญนึงเนี่ยเรียกว่าคุณพลิกชีวิตเลยนะครับ2,600,000สำหรับเหรียญหนึ่งเสี้ยวเหรียญนี้ ใครที่มีติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเค